สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเดี๋ยวพี่อีฟจะให้น้องเค้กเนี่ยมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับการไปเข้าค่ายเนตรนารีที่มันเป็นเข้าค่ายลูกเสือแหละแต่ว่า
สระบุรี เนาะ
น้องเค้กเนี่ยเขาเป็นโรงเรียนสตรี
ใช่
<laughs> ก็เลยเป็นเข้าค่ายเนตรนารีปีที่แล้วไม่ได้เข้า
ปีตอนมหนึ่งไม่ได้เข้าเพราะว่ามันมาเข้าตอนช่วงโควิดแล้วมันก็เลยไม่ได้เข้าเขาเลยแบบเลื่อนออกไปแบบเออไม่เข้า
ช่วงนั้นมันติดแบบ ใกล้โควิด ตอนแรกมีแผนตอนแรกมีแผนแล้วอยากมีแผนแล้วเนาะ
มีแล้วแต่แรกอะเขามีแผนว่าเขาจะไปกัน
ที่ไหนนะตอนแรกอะ
ตอนแรกเขาไม่บอกสถานที่เลยมั้งแต่เขาแค่มีแผนว่าเขาจะไปกันอะในช่วงที่ประมาณปิดเทอมนี่แหละที่เขาจะไปกัน
ปิดเทอมประมาณมกรากุมภามีนาเมษาอะไรช่วงนี้ปะ
ใช่
สุดท้ายโควิดลงตุ้ม
เขาก็เลื่อนออกไป
พังหมดเลย
ใช่เราก็ต้องแบบอยู่ในบ้านตลอดแล้วก็ปิดเทอ่มยาวแต่ปีเนี้ยมันโควิดมาแล้วแต่ทีเนี้ยว่ามันเหมือนกับว่ามัน
ใช
fix วันแบบกระชั้นชิดจริงๆอ่ะเขาก็เลยต้องไปก็ไปพรุ่งนี้แล้ว
ใช่โอ้ย
ง่ายๆ <laughs> ไปที่ไหนบ้างอ่ะน้องเค้ก
หนูไปที่สระบุรีสระบุรีอะ
แถวมวกเหล็กไหมเนี่ย
ใช่
อ้าวเหรอ
สระบุรีอะเป็นอะไรที่ค่ายเยอะมากคือแบบมันมีหลายค่ายมันจะอยู่แค่ตรงเนี้ยแหละ
เออ มันจะ คือพื้นที่จังหวัดสระบุรีมันใหญ่แล้วก็อากาศเย็นๆแล้วก็แบบมันเป็นป่าเขาๆกึ่งๆแล้วก็ที่สำคัญคือประมาณ2
ใช่เหมาะทำค่าย อืม
ชั่วโมงจากกรุงเทพไงถ้าเราไปเพชรบูรณ์นะพี่จิมมันก็ไกล
ไก่ 5-6 ชั่วโมง
แล้วพูดถึงเนาะ ถ้าแบบเพชรบูรณ์อ่ะใกล้กทมคือแบบสวยมากใครอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะพี่บอกเลยว่าพี่ FC เลยนะคะชอบมากเพชรบูรณ์โคราชอะไรเงี้ยไปที่ค่ายไหนน้องเค้กเผื่อว่าใครไปเจอด้วยกัน
ไปที่ค่าย ภูริทัศน์
ภูริทัศน์อ่าฮะกี่วันกี่คืนเนี่ย
ใช่ หนูไป3 วัน 2 คืน
เขาทำอะไรกันบ้างอะ
ก็อย่างเช่นวันแรกอะถ้าเราไปถึงใช่ไหมทุกๆปีอะเขาต้องเปิดกองกันก่อน
คือ เปิดกอง
ซึ่งปีเนี้ยมันไปช่วงหน้าแบบหน้าหนาวๆอะมันก็น่าจะแบบเออไม่มีแดดเพราะทุกปีที่หนูไปอะมันมีแดดแล้วมันร้อนมากเพราะมันยืนอยู่กลางแจ้งอะ
เออ เหมือนกันเหมือนกัน อืม
แล้วเขาทำพิธีนานมากหนูแบบหนูไม่หนูร้อนอะ
เออเหมือนกัน
เสร็จแล้วเขาก็จะให้ไปเปลี่ยนชุดเป็นชุดลำลองก็คือชุดแบบอยู่บ้านไปเข้าฐานต่างๆเลยอะไรอย่างนี้มีฐานหนึ่งฐานแบบฐานน้ำฐานนู่นฐานนี่ฐานนั่น
ฉันอยู่บ้าน
ให้เราไปค่ายเอ้ยให้เราไปเข้า แต่หนูไม่รู้ว่าที่นี่เขาจะแบ่งแบบเหมือนทุกปีไหม เพราะว่าทุกปีที่หนูจะเข้าอ่ะมันจะแบ่งไปตามสีแล้วให้ไปเข้า
เธอสีอะไรเธอสีอะไร
เมื่อก่อนหนูสีแดงเอ้ยหนูสีเหลือง
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้
ตอนนี้หนูอยู่เป็นหมู่
เออหมู่อะไร
หนูอยู่หมู่นกกระตั้ว
นกมันมีทั้งหมดกี่หมู่อะ
<laughs> มีมันห้าหมู่สี่ห้าหมู่แล้ว
เธอเป็นหัวหน้าหมู่ปะ
ไม่
ฉันที่เป็นเหรอเขาไม่ให้เอามือถือเครื่องมือสื่อสารอะไรไปเลยหรือกล้องอะไรอย่างเงี้ยเอาไปพี่ก็กลัวแบบคุณครูจะดุอะเนาะก็จะให้เก็บภาพเท่าที่เก็บภาพได้แต่จริงๆคือมือถือมันโดนยึดไง
ใช่ไปถึงเขาอะ
เราก็เขายึดทุกอย่างที่เป็นอุปกรณ์สื่อสารอุปกรณ์ถ่ายภาพ
ไปถึงอะอย่างแรกที่เขาอะจะให้นั่งรวมใช่ไหมเขาจะมีกล่องอะแล้วเขาก็เก็บเลยนะเรียกเก็บเลยนะยังไม่ทันได้แบบทำอะไรเลยไปถึงเขาเก็บก่อนแล้วค่อยทำอย่างนี้อย่างนั้น
อืม ก็คือเราไม่อยากไปขัดกฎเขาอะเนาะเราดูกระเป๋าคร่าวๆว่าน้องเค้กอะเอากระเป๋าอะไรไปพกอะไรไปบ้าง
ผมอะไรไปบ้าง มันหนักมาก
ระเบียบการในการต้องเอาอะไรไปอะ
ระเบียบเขาอะให้เอาชุดลำลองไปเพราะว่ามันต้องใส่แต่ส่วนมากอะบางทีเขาจะให้ใส่ชุดเนตรนารีของเราเนี่ยแหละส่วนมากทุกคนก็มีแค่ชุดเดียวอะ
อือหือ อือหือ
ก็แล้วก็มีชุดพละของโรงเรียนอะไรอย่างนี้แล้วก็ชุดการแสดงสำหรับการแสดง
เอาลองเปิดดูซิมีอะไรบ้าง เอาคร่าวๆเดี๋ยวดูก่อนดูก่อนนี่นะกระเป๋าน้องเค้ก อ่ะแช
มันไม่มีอะไรเลย
น้องหมา
มันไม่มีอะไรเลย
ร์ อ่ะ โอ้อ่ะเดี๋ยวให้ดูคร่าวๆนะ
อันเนี้ยเป็นเสื้อแขนยาว
ใช่
ใช่ไหมและนี่ก็เป็นเสื้อพวกสีเสื้อสีดำเขาต้องเอาสีเข้มเพราะว่าเราทำฐานอะไรเงี้ย
ใช่ คือวันไหนทำฐานนะวันอังคาร
วันแรก
วันแรกเลยเหรอ
วันสองเดินเดินเดินรอบป่า
เดินรอบป่าเออเหมือนกันเลยเหมือนกันเลย
เดินทางไกล <laughs> ไม่ใช่
วันไหนนะที่แบบว่ามีประชุมก็รอบกองไฟอะ
วันที่สอง
อ๋อเมื่อมีไฟแต่ว่า
จริงจ้า
หนูขอให้
หนูคิดว่าปีนี้ฝนน่าจะไม่ตกเพราะทุกปีที่หนูไปฝนมันตกแล้วมันไม่ได้ไฟจริงอะ
ไม่ตก
เฮ้ยเมื่อวานตกอยู่เลย
ไฟปลอมอะ
เฮ้ยแต่จริงๆอ่ะจริงๆนะคิดว่าจะไปช่วงหน้าร้อนเนาะ
วันเนี้ย
คือเหมือนจะปิดเทอมก่อนปิดเทอมอ่ะเราจะไปใช่ใช่
ใช่ ใช่ แล้วหน้าร้อนไม่น่ามีฝนแต่ฝนชอบตก
แล้วมันจะเป็นอารมณ์แบบว่าฝนจะตกตรงนั้นไงคือเขาต่างจังหวัดไงแล้วเขาจะแบบเหมือนกับฝนมาแล้วอะแล้วก็ร้อนตับแตก
แล้ว ไฟก็จะเป็นไฟเทียมไปก่อน
เออเออเออ
มันจะเป็นช่วงที่ว่ามีเล่ากองไฟอะถ้าเราไม่สนุกกับมันเราจะง่วงทั้งที่มันยังไม่ดึกหรอกแต่พอเราจะไปนอนจริงๆเราจะคึกวันแรกหนูจะนอนประมาณแบบดูแบบกะเวลาก็ประมาณ5
อืม อืมอืม
ทุ่มเที่ยงคืนเนี่ยแต่วันที่สองอะ
เราจะนอนอะไรเราจะนอนอะไรอ่ะ
นอนหลับ
ไม่ใช่เราจะแบบคือต้องมีกิจกรรมอะไรไหมมีกิจกรรมอะไรรอบกองไฟไหม
กองไฟเขามีการแสดงแล้วก็มีร้องเพลงอะไรกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆวันแรกเขาเข้าฐานกินข้าวเย็น
เหมือนมาพูดคุยกันแต่วันที่สองอ่ะ
มามีกิจกรรมให้เล่นอะ
แต่วันที่สองอ่ะเหมือนกับว่า
รอบกองไฟ
แสดงมีการแสดงแบบจริงจัง่แล้วก็อีกวันนึงก็คือกลับ
ใช ใช่
อืม
น่าสนุกนะ
มันก็สนุกแบบเด็กๆอ่ะ ใช่ป่ะพี่ทิม
<laughs> เออ
ใช่
ชุดซึ่งเราต้องเอาชุดเนี่ยวันแรกที่เราไปถึงก็คืออีกวันหนึ่งแหละอีกวันแรกเนาะเราต้องไปทำฐานเข้าฐาน
เราต้องเปลี่ยนเสื้อ
ใช่แล้ววันที่สองคือเปลี่ยนเข้าฐานก็คือจะมีแบบห้อยโหนตีลังกาอะไรประมาณเนี้ย
ลงน้ำลงเขา
แล้วก็เอามือล้วงอะไรเงี้ยเออแล้วแบบเหมือนกับ
อืม
ranger หน่อยๆวันที่สองก็จะเดินป่าเออเหมือนกันแต่ของพี่นะบางวันอ่ะเดินถึงกลางคืนน่ากลัวมาก
ใช่ ของหนูมันครูบอกว่าปีนี้มันไม่แน่อาจจะมีฐานตอนคืนเพราะว่าบางทีมันมีฐานตอนคืนด้วยเขาจะให้มีไฟฉายอันหนึ่งซึ่งโอ้หนูรู้ว่าไฟฉายไปเผื่อฉุกเฉิน
กลางคืนน่ะน่ากลัว เออน่ากลัว ก็เนี่ยก็จะเป็นชุดแนวแบบประมาณแบบ
อันนี้เป็นพวกเสื้อ
สีเข้มๆเค้กเอาไปทำอะไรอะตีโป่ง
<laughs> ผ้าถุงเอาไปอาบน้ำใช
คือเขามาให้เอาผ้าถุงไปอาบรวมๆไงแล้วเอาผ้าขนหนูแล้วมันไม่โอเค
่ มันหลุดได้ไงแล้วเอาผ้าถุงยางยืด
มันหนา เออแล้วก็มีชุดนักเรียนอะไรอย่างนี้นะ
ผ้าขนหนู
อ่ะแล้วมีผ้าขนหนูหมดแล้วแค่เนี้ย
แค่นี้แหละ ใช่
แค่ไปแค่นี้เหรอ
แล้วกางเกงหนูหายไปไหนหมดอ่ะ
ลืมเอา
นี่ไง
คนบ้า
ไว้ป่ะ
กางเกงอยู่ฝั่งนี้
คนบ้าอะไรอ่ะเอาแต่เสื้อไม่ใส่กางเกง
นี่กางเกงอ้าวเมื่อกี้แค่นี้เหรอวะ
ครบยังครบ
อ๋อนี่ไงกางเกง
ครบพอประมาณปะ
พร้อมเพราะว่าไม่กี่ตัวหรอก
จริงๆเคนต้องเอาขันไปด้วยนะ
ใช่เขาเอาขันไปด้วยไม้แขวนเสื้อ
พรุ่ง นี้ดูเอาไปด้วยดิขันอะไม่ขันท่านดูเอาไปด้วยตัวหนีบด้วยไม่ให้ไปแวะที่เซเว่นอ่ะ
ได้ อือ มีกิฟต์ด้วย หนูจะแวะเซเว่นเฮ้ยยังไม่หมดตรงนี้
เออเออ อ๋อนี่มีกระเป๋าละ ไม่ต้องเอาฟึงอัมเดอร์ออกมามีอะไรบ้าง
ในไม่ในนี้มันของมาอยู่ในนี้
คือของกิน
ฟังนะ
เออ
หนูจะให้ดูอุ้ย
อ๋อมีอุปกรณ์สำหรับผู้หญิงแล้วก็แบบพวกสบู่ยาสีฟันตัวแบบแป้งเปิ้งอะไรอย่างเงี้ย
ครีมอาบน้ำ มีลิฟต์
อะไรมีลิฟต์ด้วยอ่ะนี่ขนาดไปเข้าค่ายประชนภัยนะ
แล้วก็มียางมัดผม
เออแมสนี่เออ
แมส
แต่ยุ
หน้าบ้านอ่ะมีอะไรทิ้งไว้อยู่เนี่ย
พี่
อ๋อ ถุงเท้า
ไม่พี่บอกให้เอาแมสมาเยอะๆอันนี้คือเอามาเยอะไหม
กับแมส ใช่
อยู่หน้าบ้าน
อ๋อโอเคโอเค
กับถุงเท้า4 คู่5 คู่
เค้กไปแล้วถ้ากลับมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะ
ประสบการณ์
เล่าประสบการณ์
เราจะมาเล่าประสบการณ์ว่ามีอะไรน่าตื่นเต้น
แล้วพรุ่งนี้ยูใส่ชุดอะไรไปอ่ะ
พุ่นหนูใส่ชุดเนตรนารี
พร้อมที่จะไปเข้าค่ายแล้วนะคะ
เข้าค่าย
เพื่อนๆคนไหนที่ปีนี้หรือปีที่แล้วเคยไปเข้าค่ายไม่เคยเข้าค่ายอะไรยังไงแบบพลาดอย่างเงี้ยก็เข้ามาแชร์ประสบการณ์กันได้ในคอมเมนต์นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนจ้าบ๊ายบาย